อ่ะ exercise ลูก โอ้ยกินข้าวเสร็จแล้ว exercise ค่ะ
Wacht even hoor.
ทำให้คอแข็งแรงนะคะ โอ้ it schat is niet zo ver weg.
Wacht even.
Je maakt terug, ja. เอาขยับไปอีกนิดนึง เออ อย่าเก่งมากลูก โอ้ยเก่งจังเลยค่ะ บิเดียเก่งจังเลยลูกโอ้
Goed zo.
goed zo
Goed zo.
goed zo อันนี้ทำให้คอแข็งแรงนะคะ น้องบิเดียหนึ่งเดือนแล้วนะคะ ที่เนเธอร์แลนด์อาทิตย์น้องบิเดียได้สามวันไอคนที่มาช่วยเลี้ยงลูกนะคะ จับคว่ำเลย <laughs> ไม่รู้บ้านเราทำยังไงนะคะ โอ้เก่งจังเลยลูกอืมพอหรือยังคะ Is genoeg of niet? ฮะพอหรือยังลูก Hallo Bidia. Hi. Goedemorgen. Alles goed? Ja? Goed geslapen? Ja. เก่งมากเลยลูก โอ้ เก่งเก่งค่ะ Super. อ่าพอหรือยังป๊าป๊า genoeg?
Ja, genoeg hoor.
Ja. พอแล้วพอแล้วค่ะ กลับค่ะ กลับด้าน
Goed zo.
Goed gedaan, meisje. Even ontspannen. Mm, goed zo.
Ja.
ไปไหนคะ Ga slapen?
Nog een beetje melk.
โอ้กินนมอีกแล้วคะ
Ik heb melk verdiend.
โอเค เดี๋ยวไปกินนมก่อนนะคะ
Ja.